เป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ และสำหรับจากนี้จะพาพี่น้องพบกับ นางเอกผู้นำทีมงาน น้องน้ำเพชรอเนกราบ นางเอกปริญญาตรี สาขาวิศวโยธาของม.รังสิต พร้อมด้วยพระเอกน้องตั้วหรือว่าน้องรุ่งอรุโณทัย
วันนี้หนูขอเป็นนักเรียนวันหนึ่งนะครูตั้ว
พี่เอาหัวใจ
เสียงปรบมือสักครั้ง
มาให้พิจารณา
ขอบคุณนะครับ
ตรวจดู ก็จะรู้ว่า หัวใจ พี่ใหม่หรือเก่า มีบุบสลาย เสียหายส่วนใดหรือเปล่า หรือมีรอยแตกร้าวติดอากาวหลอกตาตรงไหน
ที่ห้องหัวใจ
ทำไม
น้องนี้ยังคงไม่เงียบ
เกี่ยวน้องเพชรแล้วตื่นเต้นจังเลย
เป็นใจแท้ ไม่ใช่ใจเทียม ไม่มี เล่ห์เหลี่ยมลวดลาย
จริงหรือเปล่า
มีแต่ ความรักเปี่ยมล้นจนเต็ม ห้องใจ น้องยินดีมอบให้
นานๆจะได้กอด
โปรดรับไว้ พิจารณา
เมื่อไรจะรัก
เมื่อไร ไม่รู้
หรือมีแฟนอยู
โอ้ยหนู่ยังโสดอยู่
ก็คงได้รีบตอบมา
น้องก็ยังโสดได้โปรดจงคิดเมตตา
ขอบคุณครับ
ช่วยสละเวลา พิจารณา หัวใจให้ ที
พี่เอาหัวใจ
ว่าไงจ๊ะพี่จ๋า
ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ
น้องพร้อมให้พี่ทดสอบข้างในห้องหัวใจนี้
ถ้าหากว่าน้อง ยังมองเห็นค่าความด
ว่ายังไงีจ๊ะ
พี่ก็พร้อมจะมอบชีวิต
ให้ คนดีพิจารณา
เมื่อไรจะรัก
เมื่ อะไร ไม่รู้
หรือมีแฟนอยู
ก็บอกว่าโสดไงเล่า
่ ก็จงได้รีบตอบมา
น้องก็ยังโส
จริงหรือเปล่า
ด ได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลา พิจารณาหัวใจ ให้ที
พี่เอาหัวใจ
จ้าพี่ตัวจ๋า
ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ
น้องนี้ ก็จะทดสอบข้างใน ห้องหัวใจพี่
ถ้าหากว่าน้อง
อย่ากอดหนูนะหนูขนลุกสู้เลยเนี่ย
พี่บิ๊กขออนุญาตนะ ฮะ
ไปขอทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
ได้ข่าวว่าไปด้วยกันบ่อยนะ
ใครบอก ถ้าหากว่าน้อง
ไม่ต้องเกรง
ยังมองเห็นค่าความดี พี่ก็พร้อมจะมอบชีวิต
ให้ พี่นี้ พิจารณา
ยิ่งร้อนๆ